สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชม คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนหาเหรียญ ชาแนล คลิปนี้ก็หาเหรียญมาให้ดู เหรียญที่หามาให้ดูนี้ เป็นเหรียญแปลก เป็นเหรียญแปลกที่ทางช่องของเราจัดอันดับ ตั้งแต่อันดับที่หนึ่งถึงอันดับที่ห้า มีห้าบาท หนึ่งบาท และก็ยี่สิบห้าสตางค์ เหรียญหนึ่งบาท หรือเหรียญห้าบาท หรือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ ในคลิปนี้ เหรียญไหนจะอยู่ในอันดับที่หนึ่ง ก็ดูให้จบนะครับ ความแปลก ความปริศนา เหรียญที่มาจัดอันดับให้ได้ชมนี้ ท่านจะได้ดู เอ้ย ท่านจะได้รู้ว่าเป็นแบบไหนอย่างไร ก่อนอื่นนะครับ เราต้องให้ดูแบงก์ก่อน ทำไมแบงก์ถึงมาอยู่รวมกับเหรียญ แบงก์ แบงก์นี้ก็แปลกนะครับ เราจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ แบงก์นี้ก็แปลก แปลกเพราะว่าตัวเลขแบบนี้มันหายากนะครับ ก็จะให้ดูเลยนะครับ ยี่สิบบาทนะครับ เลขศูนย์ห้าตัวไปอยู่ตรงกลางทั้งหมด มันก็แปลกนะครับ เป็นไปยาก เป็นไปได้ยากมาก แบบนี้เลขแบบนี้นะครับทำไมไม่อยู่ด้านข้าง ข้างใดข้างหนึ่ง แล้วก็เลขหกเลขเจ็ดเนี่ยไปอยู่ในลำดับที่สองหรือว่าลำดับที่สามลำดับที่สี่ก็แล้วแต่ทำไมมาอยู่ด้านข้าง เลข เลขเจ็ดทำไมมาอยู่ด้านหน้า แล้วเลขหกทำไมไปอยู่ด้านหลัง ท้ายสุดนะครับ ตรงกลางก็ทำไมมันเป็นเลขศูนย์ทั้งหมดนะครับ เลขนี้เป็นเลขหายากนะครับ แบงค์นี้ก็อาจจะมีราคาแพงเหมือนกันนะครับ แต่นักสะสมแบงค์นักสะสมที่ชอบสะสมแบงค์หรือว่าผู้ที่รับซื้อแบงค์แปลกทั้งหลายเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่เคย เห็นนะครับ ยังไม่เคยได้ได้ได้ข่าวได้กระแสว่าจะ รับซื้อในเลขลักษณะแบบนี้มีแต่รับซื้อเลขตองทั้งหมดนะถ้าเป็นเลขศูนย์ก็เลขศูนย์ทั้งหมดถ้าเป็นเลขเจ็ดก็เลขเจ็ดทั้งหมดเป็นเลขหกก็เลขหกทั้งหมดแบบนั้นเขารับซื้อนะครับแบบนี้เขาไม่รับซื้อแต่เราเก็บ เพราะว่ามันเป็น เลขหายากนะครับถ้าแบบนี้นะครับเราก็เก็บไว้ดู นะครับ ก็อาจจะมีราคาในอนาคตแหละนะครับ ในอนาคต นะครับมันก็หายากนะครับแบบนี้ นะครับ นี่ก็คือ เลข เลขแบงค์ที่หายาก ก็นำมาให้ดู นะครับก็มาดูเหรียญ ที่เราจัดอันดับ นะครับ เหรียญที่เราจัดอันดับ เหรียญแปลก ที่ทางช่องของเราแลกเหรียญมาคัดพบเจอ แล้วก็เก็บ มาจัดอันดับ นะครับ เตรียมแม่เหล็กมาด้วยนะครับเพราะว่า ในหนึ่งในหกนี้ นะครับ มันเกี่ยวกับแม่เหล็กดูด แม่เหล็กดูดติด นะครับ ไม่ใช่เหรียญรุ่นใหม่นะครับที่ว่าแม่เหล็กดูดติดเป็นเหรียญรุ่นเก่าโบราณ นะครับหลังจากรุ่นเก่าโบราณมันก็หลังหลังจากรุ่นเก่าโบราณมันก็เหรียญ รุ่นเก่า พระเศียรเล็กแม่เหล็กดูดติดนี่แหละนะครับตามกระแสนะครับเหรียญรุ่นเก่า พระเศียรเล็กเนี่ยตั้งแต่ปีสองเก้าจนถึงปีห้าหนึ่ง กระแสนะครับเพราะว่าแม่เหล็กดูดไม่ติด นะครับก็มาดูกันนะครับลำดับที่หนึ่ง ชนิดห้าบาทนะครับลำดับที่หนึ่งทำไมถึงลำดับที่หนึ่งชนิดห้าบาทเราไม่เคยพบเจอแบบนี้นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสาม นะครับเราไม่เคยพบเจอแบบนี้ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามรุ่นเก่าพระเศียรเล็กเราพบเจอแต่ขอบ ฟันเฟืองเนี่ยจะเป็นสีทองแดง ทีนี้ขอบฟันเฟืองเป็นสีขาวเราก็เลยให้อยู่ในอันดับที่หนึ่งเหรียญนี้ ไม่มีเหรียญไม่มีไม่มีเนื้อทองแดง นะครับ จะไม่เป็น อ่าไม่มี เนื้อทองแดงนะครับ เป็นเนื้อเงินไม่เงินก็อ่านิกเกิล เท่านั้นเองนะครับเราก็ยังมองไม่ออก นะครับก็จัดให้อยู่ในลำดับที่หนึ่ง นะครับ ในส่วนของลำดับที่สองนะครับเป็นเหรียญเล็กแม่เหล็กดูดติด นะครับเป็นเหรียญรุ่นใหม่ นี่คือเหรียญเล็ก เหรียญเล็กแม่เหล็กดูดติดแบบนี้นะครับขอบตั้ง ขอบรอบข้างเนี่ยนะครับขอบรอบๆข้างไม่มีขอบตั้งนะครับเรียกว่าขอบตั้ง นะครับไม่มี ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับเป็นเหรียญรุ่นใหม่ นะครับ เนี่ยเป็นเหรียญเล็กขอบฟันเฟืองไม่มี นะครับขอบฟันเฟืองไม่มีแต่มี มี อย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์แสดงว่า ไม่ใช่มนุษย์ทำ นะครับผิดพลาดจากการผลิต นะครับเราให้อยู่ในลำดับที่สอง นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นอันดับที่สาม หนึ่งบาทเหมือนกัน นะครับ อันดับที่สาม หนึ่งบาทเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเหรียญนี้นะครับ ถ้าท่านมีเหรียญใดเหรียญหนึ่งปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบไอ้ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบอยู่ในมือหรือว่าอยู่ข้างๆนะครับก็เอามาเปรียบเทียบกันเลยนะครับอันดับแรกเปรียบเทียบตัวหนังสือ เหมือนกันไหม อันดับที่สองก็เปรียบเทียบพระบรมรูปเหมือนกันไหม นะครับ ก็ เหมือนหรือไม่เหมือนก็ไปเปรียบเทียบด้านหลังต่อนะครับ ตัวหนังสือ ด้านหลังก็นะครับเปรียบเทียบในส่วนของเจดีย์วัดก่อน เหรียญของท่าน เจดีย์วัดจะห่างขอบแบบนี้ไหมเนี่ยขอบขอบยอดเจดีย์วัดเนี่ยนะครับจะห่างขอบแบบนี้ไหมนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ แล้วก็จะค่อยมาเปรียบเทียบตัวหนังสือถ้าตัวเลขนะครับมาเปรียบเทียบตัวเลขคำว่าพศสองพันห้าร้อยสามสิบเนี่ย มาเปรียบเทียบนะครับเลขสาม ตัวหนังสือเลขสามตัวตัวเลขเลขสามของของท่านเนี่ย จะเป็นเลขสามมน หรือจะเป็นเลขสามเหลี่ยม นะครับ ก็สามารถเปรียบเทียบได้ สุดท้ายก็มาเปรียบเทียบ คำว่าหนึ่งบาท ทอทหาร เหรียญนี้ทอทหารหางสั้นเหรียญของท่านทอทหารหางสั้นไหมนะครับ คำว่าบาททอทหารหางสั้นนะครับเหรียญนี้ นะครับของท่านทอทหารหางสั้นไหมนี่คือเหรียญ แปลกอีกเหรียญหนึ่งที่ เราจัดให้อยู่ในลำดับที่สาม นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูอันดับที่สี่ อันดับที่สี่เป็นเหรียญหนึ่งบาท กับ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ นะครับ เหรียญหนึ่งบาทกับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์แม่เหล็กดูดติด นะครับก็คือ เนี่ยสองเหรียญนี้เราให้อยู่ในอันดับที่ ที่สี่ นะครับ อยู่ให้ในอันดับที่สี่จะให้ดูเหรียญนี้ก่อนข้อมูลนะครับ เหรียญยี่สิบห้าตังค์ตาแผ่นดินปีห้าร้อย ปกตินะครับจะพบเจอแต่สีเหลือง นะครับแต่เหรียญนี้ สีเงิน สีขาว นะครับ สีเงินและสีขาว พบเจอ ได้น้อยมาก ไม่รู้ใครมี แต่ผมก็มีเหรียญเดียวนี่แหละแลกเหรียญมาคัดแล้วก็มันปนมากับเหรียญหนึ่งบาท นะครับที่ว่าแม่เหล็กดูดติดมันก็ดูดติดแน่นอน นะครับ ดูดติด นะครับ อันดับที่สี่นะครับ ต่อมานะครับ แม่เหล็กดูดติดเหมือนกันเหรียญรุ่นเก่า พระเศียรเล็ก ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ นี่คือเลขสามมีเหลี่ยม แต่เหรียญนี้สีมันต่างกัน นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ สีเหลืองกับสีขาว เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบชนิดหนึ่งบาท เราเข้าใจว่ามันจะมีอยู่สามบล็อก ตามที่เราสังเกต นะครับ เหรียญนี้ก็แม่เหล็กดูดติดนะครับ ปีสามสิบชนิดหนึ่งบาทนะครับ เนี่ย ดูดติด ตามกระแสแล้วเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็กเนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยกระแสนะครับเขาว่า แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ เราก็มาจัดอันดับ ให้ท่านผู้ชมได้ดู นะครับ อันดับที่ห้า อันดับที่ห้า นะครับ อันดับที่ห้าก็เหรียญ หนึ่งบาทที่ระลึกหนึ่งบาทรุ่นเก่า นะครับ เหรียญนาแรกนาขวัญ เหรียญนี้ บล็อกเอ่อปั๊มเคลื่อนนะครับ เหรียญนี้ปั๊มเคลื่อน ปั๊มเคลื่อนแบบไหนอย่างไร นะครับ ก็มาดู ในลักษณะของการปั๊มปั๊มเคลื่อนนี่ นะครับ ด้านนี้ เนี่ยด้านตัวเลขพศนี่ จะถูกตัดออกไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ถูกตัดออกไปครึ่งหนึ่ง นะครับ เนี่ยถูก ตัวเลขถูกตัดออกไปครึ่งหนึ่ง นะครับ ก็ จะขยื่นมาทางด้านซ้ายนี่มาก ขอบด้านขวาก็เลยไม่มีมันขยื่นมานะครับ ก็มาดูด้านหน้า นะครับด้านหน้าก็เหมือนกัน นะครับ ด้านหน้าก็เหมือนกัน นะครับ ด้านหน้าขอบด้านซ้ายก็จะขยื่น มาทางด้านขวา นะครับ ด้าน ด้านซ้ายเลยไม่มีขอบ นะครับ นี่ก็คืออยู่ในลำดับ ที่ห้านะครับ ครับเราก็นำมาให้ท่านผู้ชมนักสะสมคนรุ่นใหม่ได้ดูกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ